สวัสดีครับ กับอีกหมองหนึ่งครับวิถีบ้านๆข้างทางครับ นี่ น้ำมา กระโดดสปริงเวย์ครับเนี่ยเบิ่งเลยครับ เพลงไหนได้บ่บักลา บ่ <laughs> ได้บ่ มาเบิ่งครับมาเบิ่ง พ่อมันยังน่ะ เนี่ยบักลาบักคำหน่อยได้ปลาคอแม่งมาฐาน สุดยอด เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ช่องยังครับผู้ใหญ่ ช่องยังครับ
ช่องวิถีบ้านๆข้างทาง ติดตามให้เนี่ยเด้อ โอ้ยเอาเอามันหมานเด้อมันหมานเด้อ เลือกผู้ใดเลือกบักลาที ฮะ โอ้เอาเอามันหมานเด้อ นี่มาเบิ้งครับนี่ พาเบิ้งน้ำรถสปริงเวย์ครับเนี่ย แต่สิมาออกทางนี้ครับนี่คือเกายกสะดุ้งอีกแล้วครับนี่ช่วงนี้ก็ดิ เบิ้งแต่ยกสะดุ้งชักด้วยนะครับเด้อ เพราะว่าน้ำมา เพิ่นก็มาหายกสะดุ้ง เนาะเบิ้งกันไปยาวๆครับสิพา ลงไปเบิ้งข้างล่าง เออ เอาเอาโอ้ตายตายตาย นี่ นี่ครับนี่ รถสปริงเวย์แล้วก็มาออกพี่แล้วครับนี่ เนี่ย เพิ่นก็ยกสะดุ้งสิแล้วครับนี่ ไปพาลงไปเบื้องข้างล่างครับ โอ้ตาย โอ้เงินมือจักหน่อย แหง เออเดี๋ยว พาไปเบิ้งครับพาไปเบิ้ง โอ้ขออยากจังหน่อยแล้วครับเมียเด้อ เอาเบิ้งนี่ครับเป็นไงน้อมเนี่ยเมียง เอ้า ไม่รู้พี่เขาหอดพี่เหรอครับดิ ผมว่าคุณ อ้าว
แม่สัญจรตัว
ที่บ้านเก่าตัวอยู่นะครับ
ยกสะดุ้งสัญจรจ้า บอกไรไม่ป่าก็ไปบอกไรน้ำไหลน้ำใสก็ไปจ้า
นั่นโอ้
โยหันน้ำมันคนมันยกมาหันได้
ย
ที่แรกมันยกหันละจ้าก็ได้
ครับครับ ผมก็ว่าอยู่คือทางคุณแม่มันพอได้ปลาแง่บ่น่ะ ว่ามันหนักบ่ครับพูดยังไงนั่นคือหลุดแล้วนะ แม่งเพียเอาโอ้เพีย โอ้ครับนี่สนุกเอาเลยครับนี่เพื่อนน่ะ แม่เพื่อนสนุกเอาเลยครับเนี่ยลูกนางนางได้เอาบ่นี่ครับนี่
เอาเก็บขาไปนั่นน่ะ
อ๋ออ๋อนี่
มันรุนแล้ว
นี่
ฮะ
นี่ เอาเอาเอาใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นนี่แหละย่ำเอาอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าเมียย่ำเอาได้นี่
อย่าไปเด้อย่าไปเด้อย่าไปเด้ มันเอาก็ได้หรอกมันฆ่าเราจอย
โอ้ค่า
ก่อน มันไง
โอ้มันครบมันค่าหินข้างข้างล่างบ่ครับ
แม่มันขึ้นแม่มันขึ้น
เขาจะตะข่ายเลยไหมจ้า
โอ้
ก้อนเนี่ย
ตะไคร้
ลงมาได้ดอกแม่ลงมาได้
โอ
แม่มันลง้ได้
เอาเอาหนึ่งยกแล้วครับนี่ยกแล้วยกแล้วนี่เอา นานโอ้ได้ทุกได้ทุกยกบัดเดก็ได้บัดนั่นครับนี่ละ
ปลามัด ปลามัดปลามัดจ้า
ปลามัด
ปลามัดตัวไง
ปลามัดปลาซิวหมกปลาซิวนี่ นี่ครับนี่ แม่งเอา คุณทางคุณเพิ่นกำลังสิลงอีกครับอ๋อ คุณนะ ทางคุณมันก็สิลงอยู่แล้วครับนี่ แม่งนี่ครับนี่ ถ้ามาเบิ่งกันดีครับนี่ อันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ปลามันสิโดดเด้ มันสิโดดแบบ โดด สวนน้ำก็โดดนี่แหละครับนี่ โดดเขานี่แหละครับนี่ คือว่าได้บ่พูดนี่นี่มันสิโดดขึ้นหน้ามาแล้วก็โดดเขานี่แหละครับนี่เขาตะไคร้ ด่างเขียวนี่ครับนี่มุ่งเขียวนี่นี่ละ โอ้ คัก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 ดีครับ มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็มาเด้อครับเด้อผู้ใดคิดฮอดบ้านกลับมาเด้อตรงนี้กำลังมวนเอาปลาครับสนุกเอาปลา ตรงนี้กำลังมวนสนุกเอาปลาครับ กำลังมวนสนุกเอาปลาครับ เอา เอาละครับผม ไปคิดฮอดบ้านกลับมาเด้อครับเด้อ มามวนมากินปิ้งปลา ขาว มากิน ไอ้หมกหมกหม้อปลากระแง่งปลากด มาแล้วครับเด้อคือเก่าตามแผน